โอเคครับผมวันนี้ก็พบกับผม Box Channel วันนี้อยู่กับ Yena Farm เป็นตัวที่ God of the God of the God of the Year ครับ บอกเลย
Everyone has a weakness.
จับมาป่านี่คือ God มาก
เจอกันเลสนะครับ
เอา skill 2
ติด
Yena เนี่ยผมแนะนำให้อัพ skill 1นำนะครับ
Yes.
ปุ้งแมว
ตายแล้วไอ้โจงตายแล้ว
อ้าวเมียดเอ็ดลมผม กำลังไปกำลังไป
มาด่วนๆเลยบอกฟางมันหายเลย
Trust is a luxury we can't afford.
ตังตังตังเอาเอาตังเอาเอาเอา เอาเอาสวย
จะตายคู่
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าโอ้ยตันดอกนี้
ตัดเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้โหตันดอกนี้ว่าไงครับ
เอาอีกตัวนึงไงตัวนึงไง
โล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 ไปไปไปเลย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 
นะครับเขาไม่มีมานาจังหวะนี้
ว่าน่าจะเอา
ปังปะปะ
ตายตายตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
3 2
พอไอ้บ้า
<laughs>
โอ้มันไหล
โอ้แตกหมดเรียบร้อยบัตเวลซี บอกแล้วพอ
อุ้ยหมด
หมด
ความหวัง
ไม่มีแม่แน่ไม่มีแม่แน่
อ๋อลืมไปบัตไม่ใช่มานะ
นี่แหละครับตึงๆถึงจะมัน
ไม่จริงไหม
<laughs>
โอ้โหโดดใส่กู เอาแม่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 ดำดินไปแล้วครับผมจังหวะนี้แตกปังหายสองครับผมโอ้โหโอ้แข็ง
โอ้
บนหายนะบนหายบนหายบนหายระวังนะ
แตกปะเนี่ย
มาจะแตกทีเดียวบัตไหลเลยสินะครับ
เต็มหัว
อุ้ยเต็มหัวกลางกลางไปกลางไปถอยถอยถอยกลางไปกลางขึ้นไปแล้ว
น่าจะเต็มหัวบอด บอด
เรียบร้อย
ไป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 ป๊อกชิวชิวพี่
เฮ้ยไม่กล้าเข้าอ่ะ
นัวบอลนัวบอล
เอาดิจุ๋ยเอาดิกูพุ่มกูขอพุ่มกูขอพุ่มกูขอพุ่ม
เฮ้ยนัวเลยนัวเลยนัวเลยนัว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 
Trust is a luxury we can't afford.
เฮ้ยกันได้สวย นี่ โอ้ยเวียนเลย เหลือแล้วเหลือกบแล้วเหลือกบแล้ว
โอ้ย โอ้โหโดนแช่ถอยได้ถอยได้เลย
วะอีกแล้ว
One has a weakness.
อืม
บนอีกแล้วไอ้ป๊อก
อืม
ย้อนกลับมา
โอ้ โอ้
ไปแล้วตายตัวนึงกับวะ เฮ้ยเขียวแดงมาลอง
โอ้โหไม่โดน ตั้ง
ลาดแม่งเลยนะ
เอาเขียวเด้งอย่างนั้นก็เขียวเด้งอ้าวอ้าวอ้าวมาอย่างนี้
นี่นี่พี่นี่นี่ ตายตายตาย
หายหายบอกเลย
อุ้ยเนี่ยเมดกับโลมันโลมากเลยนะ
เอาเดี๋ยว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 อ้อมแล้วครับอ้อมแล้วอ้อมแล้ว
โอ้ยไม่ชอบไม่ชอบ
สุดสุด สุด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 ตัวนั้นนะสุดสุด
แทงป้อมนะครับ
สุดโอ้ยเอาเลยเนี่ยจังหวะน่ะ แม่งตัวนี้แม่งโคตรโกงเลย
ดีนะแข็งนอกป้อม
เอาป้อมได้เลยดิ
อ้าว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 
ป้อมได้ดิ
ได้ดิ โอ้ย
กลับแล้ว
กูโคตรเจ็บเลยอะ
พออิ่มอิ่มอิ่ม อิ่ม
ถอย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 
กลับไปเก็บของก่อน
Always an enemy.
ดิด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 
ดิดดิดดิดโดนแบบดิดโดนแบบดิด
ดีนะดิฉัน
ไปจังหวะ
ไม่ดิ่งไม่ได้สินะ
มันจะตายเลยนั่นมันจะตายอยู่เลย
ผมกำลังไปครับ
ไม่มีอันตีนี่หว่าห่าวแล้ววะ โอ้
โอ้โหไม่แตก
โอ้ โหโคตรเยอะ
โอ้โห
โอ้ลำไม่
โว้
ไม่แต
ดูนะลำไม่ดูนะลำไม่ดูนะลำไม่ดูนะ
ก
อุ้ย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 
อาทิตย์ไปห้า นี่ไงไปอะไรเราได้ป้อมล่างไง
สวย เฮ้ยทำได้ดีนี่
เออโอเคบนกันได้
เฮ้ยมาอยู่ในภูมินั่นน่ะ
สวย
น้องจะอยู่ในภูมินั่นน่ะโอเค
โอ้โหไม่ได้ฟาร์มคลิปเลยนี่นาเราเนี่ย
จัดบน
บัตเวลหน่อยโหบัตเงิน 3,300
เอ้ยตามคน
เอาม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 าพร้อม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 
ไป
แกอีนู อีนูแตก เฮ้ยพี่ ช่วยผมหน่อยพี่ เลือดเพิ่ม
อยู่แล้ว
สวย
ไม่เรา
โอ้บ่ไหวฟาร์มกูอยู่ไหนนี่ฟาร์มกูโอ้
ไม่ดูตามาตาเรืออะไรอีกแล้ว
ลงปอบ
เนาะ กดโดดอัพสกิล
Is a luxury we can't afford.
นี่ นับสามเราปล่อยเลย
เบอร์สองนับ
<laughs> สามนี่ไงสาม
สาม
ไอ้กลางไอ้เนี่ยไม่อยากให้แตก
เฮ้ยไม่แตกหรอก
นอกกันตะเบา
มีปอมมี
บัฟฟ้าหายสินะ
Always prepare for the worst.
คิวบ่ได้เลยเว้ย
ผมตายสามแล้วนะผมตายสาม
มาเยือนถิ่นผมคุณต้องรับผิดชอบนะคุณบัสเตอร์ฟอร์
ผมออกเป็นโบเคนนะครับ
กูได้เต็น
พุ่มขวาเยอะนะ
รีด
กูได้
พุ่มขวา
damage
แต่เน้น
เยอะนะ
สุดๆไปเลย
โอ้พุ่มขวาเยอะพุ่มขวาเยอะ
เนี่ยพุ่มขวาเยอะนะ
เฮ้ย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  ตีได้แล้ว
แข็ง
ตายหนึ่ง เฮ้ยออกกันเอาเราต้องออกโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเอสเอาแค่นี้กูยิงดิ
โอ้โหบัตรไหล
โอ้ยมันไหล
ว่าตีหรอก
ก็ตายบอกว่า
ไม่ตาย
เดี๋ยวเจ้าอยู่ต่อได้อยู่ 7 6 5
โอ้โหอยู่ก๊อตมาทีหลัง
3 2 1โอเคมา
ป้อมจ้า
เข่าเลยตาตีเข่าเลย
ตายหัวไปไส้เวนเอาเลือดเต็มมา
เยสเลือดเต็มก็มา
บับบับฟ้าบับเหี้ยมา
เอาให้คิวก้อนนะบ้าป่า
I'm ready to fight.
ให้น้องเขาเจ้าอยู่แล้ว
อุ้ยเกือบไม่ได้
Future.
อุ้ยบัตมา
เฮ้ยพ่อมาโอ้โห 7 6 5 4 3 1 2 4 3 2
กูลังไปกูลังไปกูลังไป
<laughs> เฮ้ยบวกบวกตั้งบวกบวกตั้งบวกอันตี
1อตีกูต้องมาเฮ้ย บวกอะไรบวกอะไรบวกอะไรกูมีตีกูมีตี
สวย
อ้าวว้าวทีนะทามมิ่งแห่กระจุยลุยจุยเฮ้ยเอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเอ้ยเบิร์ดเอ้ยเบิร์ดเฮ้ยน้องเขาเจ้ามาน้องเขาเจ้ามาเฮ้ยสวยกูโดนมังกรตีตายกูโดนมังกรตีตายข่วยนะ
มาทำไมมาทำไมมาทำไม <laughs> โดนของตีตาย กระจอกนะกระจอกนะ
จบได้จบเลยนะจบเลย
บอสเมื่อกี้กูกะกันไหนย่างสวยอ่ะทีม
เล่นออกสาย damage เลยครับ
สวยอ่ะ มึงคิดบางเยี่ยนั่นจนวิ่งเขาคล้อง
ยีน่าป่าผมแนะนำออกรีด damage ไปเลย
หนีไปได้วิ่งเขาคล้องเนาะอีนั่งอันนั้น
เริ่ม
เปี้ยง สวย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 
เข้าเลยออกครับเข้าเลยออก เนี่ยเรารับ damage ให้เพื่อนได้แค่นี้เราก็ออกดีกว่า ที่เหลือแต่เพื่อนเขาจัดการเอง
ออกเกมไป
เฮ้ย แรงนะแรงนะ
กูซอยตังแม่งตายของ
Trust is a luxury we can't afford.
เอ้าเก็บไม่ได้
แม่งแบบโอ้โห ซอยนู่นซอยไหนตาย
เยี่ยจังเดียวเลย
Yes.
อุ้ยขอโทษนะครับผมลืมออกตัด
ทีมติด
ลาดแมงเลยมัน
บัด
โอ้เยอะนะอีเวนเยอะนะเยอะนะออกเข้าออกเอาเข้าเข้าแล้วออกให้ได้นะ เข้าแล้วออกให้ได้นะเข้าแล้วออกให้ได้นะไอ้โว้ยอีเวนเอ้ย
ตังเอาเลยเอาดิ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 เพื่อนมาเพื่อนมา
เอาดิตัวนี้ เอานี่ตัวนี้เอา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 เชี่ยกูสูดเรียบร้อยกูแตกกูแหก
โอ้โหพิสูจน์
ถอยถอยตังถอยถอยถอยบันไหลบันไหลบันไหล
ดีนะมึงไปตาย
ปักเข้าหน้า
เนี่ยเดี๋ยวต้องมีสักคนตังมันไปกลางแล้วตังระวัง
แต่ลงล่างตัวเนาะ
สักคนต้อง
We will create a new
แก่นะ
โถ <laughs>
กันกลางจ้ากันกลางแครี่ไปไหนจ้าแครี่
ไป แครี่แตก
โอเคดี18 วิกูได้บวกกับบวกกู ไกลได้อย่างเดียวเฮ้ยอึ้งมาอึ้งมา
เฮ้ย
อึ้งหนาฝนอึ้งหนาฝนไอ้สวยกันได้ดีนี่กันได้ดีกันได้ดีกันได้ดี
เฮ้ย
กันได้ดีเอาบัตรก่อนเอาบัตรก่อน
โอ้ยจะแตกเฮ้ยกูแตก
ไหล
นี่ไง
โอ้ยสวย
โอ้ยสวยตีโง่เนี่ยนะ
เอามันดิเอามันดิเอามันดิ เอามันดิเอามันดิ
ไอ้เหนือแล้วเหนือแล้วแล้วโอ้สวยจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เออสวย
วุ่นวายชิบหาย
ฮิวให้ด้วย
เอ้า ยี่เกียได้คิวว่าวะ
กันได้สวยจ้ากันได้สวย
เฮ้ย
ผมรู้สึกว่าเราเริ่มเจ็บกับเมด
พูดปลาไปเลยโฮ
เอาของ นี่ครับ
จบได้ปะ
ชิ้นเดียวพอของกันเรา
จบได้ปะ
ถ้ายังไม่จบนะ สงสัยว่าจะจบแล้ว
กันบ้านไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา
โอ้โห จบแล้วครับ
Premature harm
<laughs>
เวียนตะกบหมุนอยู่หัน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยีน่าป่าถึงจะไม่ค่อยทำอะไรก็เถอะ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป Goodbye จุ๊บจุ๊บ